กฎหมายใหม่ว่าด้วยเรื่องเมาแล้วขับตอนที่หนึ่ง เพื่อนๆคะ ก่อนที่เราจะตำหนิบริษัทประกันหรือคนขายประกันนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้ก่อนค่ะ กฎหมายใหม่หลัง หนึ่ง เมษายน หกสาม เป็นต้นมานะคะ ได้ระบุไว้ว่าเมาแล้วขับ คือคนที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไป ซึ่งใช้กับบุคคลทั่วไปนะคะ ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และมีใบขับขี่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ใช้กฎปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดไม่น้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัม แต่แต่แต่นะคะ แต่ย้ำอีกครั้งว่าใช้ณเวลาที่เกิดเหตุค่ะ ดังนั้นนะคะ หากกรณีที่เกิดเหตุแล้วเราตรวจช้า กฎหมายใหม่ค่ะ ใช้หลักการลดลงของปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง ตามหลักของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กรมการตำรวจและแพทยสภา ดังนั้นค่ะ หากเกิดเหตุแล้วมีการตรวจช้าไป หนึ่ง ชั่วโมง ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดก็จะลดลง สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตรวจช้าหลังเกิดเหตุไปอีก สอง ชั่วโมง ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดก็จะ สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเกิดเหตุรถชนกันตอน สองทุ่ม และเราเนี่ยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตอนเวลา สี่ทุ่ม ผลที่ได้คือ สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ามีการตรวจช้าไปจากเวลาที่เกิดเหตุจริงเนี่ย สองชั่วโมง ดังนั้นการตรวจช้าไปทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็น สิบห้า บวกกับอีก สิบห้า เท่ากับ สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทดไว้ในใจนะ สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี้ที่เราตรวจช้า ส่วนเวลาที่เราไปตรวจตอน สี่ทุ่มนั้น พบที่ สามสิบ เท่ากับว่า สามสิบ นี้บวกกับอีก สามสิบ เป็น หกสิบ นั่นแปลว่าตามกฎหมายถือว่าเมาค่ะ ดังนั้นนะคะ กรณีแบบนี้ค่ะ ประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ นั่นก็คือประกันชั้น หนึ่ง สองบวก สามบวก หรือ สาม ไม่คุ้มครองนะคะ และอีกกรณีที่หากเจ้าพนักงานสอบสวนนะคะ ให้เราไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแล้วเนี่ย เราไม่ยอมตรวจแบบนี้ก็ถือว่าเมา เพราะถ้าหากว่าเราไม่เมาแล้วทำไมเราถึงจะไม่ตรวจล่ะใช่ไหม เมาไม่ขับ ขับไม่ไหว อย่าไปฝืน ให้คนอื่นขับให้ปลอดภัยกว่า หากขับเองอาจตายวายชีวา แถมยังพาคนอื่นม้วยไปด้วยกัน รับผิดชอบสักนิดคิดดื่มเหล้า หากจะเมาจอดรถไว้ที่บ้าน เรียกแท็กซี่มาคอยให้บริการ ทุกๆท่านจะปลอดภัยไร้กังวล ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ